สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการกิ๊กดู๋สงครามเพลง วันนี้จะเป็นทีมสุดท้ายที่ได้เข้าไปสู่รอบที่สอง
รอบที่สองใช่แล้วครับเป็นทีมที่สี่
นะฮะ เราได้มาแล้วสามอ่าใช่แล้วเราได้มาสามแล้วนะฮะแล้วฟังผมก่อนนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อ้าว ห้า เพชรบูรณ์
เหลือแค่นี้น้อย
อันนี้ฝั่งผมจริงเลยเพราะว่าบ้านผมอยู่จังหวัดนี้เลยครับอำเภอเมืองนนทบุรี สู้ได้สู้ได้ กรรมการของเราก็เช่นเคยและมีกรรมการใหม่ด้วย
อ่าเอากรรมการเก่าก่อนแล้วกันพี่ชมนะฮะชมพูสินพงษ์วัฒนาจังครับ
ชมครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันที่ผมตัดสินใจยากมากเลยครับ
ทำไมครับ
แม่เป็นคนเพชรบูรณ์ครับแต่ปัจจุบันบ้านผมก็อยู่เมืองนนท์
ฮะ
กรรมการท่านที่สองไม่รู้ถิ่นฐานกำเนิดมาจากที่ไหน
ไม่มีใครอยากรู้ด้วยครับ
ครับ
ไก่สมพลปิยพงศ์ศิริครับ
จริงๆแล้วเป็นลูกครึ่งอิตาลีผสมฮังการีนะจ๊ะ Hi hello
ข้ามไปด้านที่สามเลยนะครับคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดครับ
ถิ่นฐานบ้านเกิดก็เป็นคนนครสวรรค์
นครสวรรค์
อีกคนมาจากจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรี
โดยกำเนิดเลยนะฮะคุณแอดวิรศักดิ์นินกลัดนะครับ
พี่แอดวิรศักดิ์ครับ
ต้องขอบคุณทางรายการนิดนึงครับ
ทำไมฮะพี่ฮะ
เกือบสิบซีซั่นผมไม่เคยมีกรรมการที่เป็นคู่เหมือนกับผมมานั่งข้างๆเลย
แอดไอ
แอดไอฝาแฝด
แอดไอฝาแฝดกันไอซ์รันยูครับ เป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคนชัยนาทโดยกำเนิดครับ
คนชัยนาท
พ่อเป็นคนอุทัยแม่เป็นคนชัยนาทแต่ว่าไปได้ที่นครสวรรค์ครับ
เงาเสียง
ก่อนจะไปสู่การประจันกันของสองจังหวัดนะครับไปดูเงาเสียงกันก่อนวันนี้เรียกว่าเป็นสุดยอดศิลปินเสียงเป็นเอกลักษณ์ทั้งคู่
เสียงเอกลักษณ์คือฟังปุ๊บบอกได้เลยว่าเหมือนไม่เหมือน
คนแรกเงาเสียงของคุณเจนเจน สวยมากสวยมากมาก
ใช่ไหมใช่ไหม
แน่นอน แน่นอน
แต่หนูว่าหน้าเขาไม่เหมือนพี่เจินหน้าเขาเหมือนนิตยาบุญสูงเนิน
นักร้องอีกคนหนึ่งชื่อจริงชื่อคุณอะไรครับ
เอาชื่อจริงนะคะ
เอาชื่อเล่นก่อนขนาดชื่อเล่น
เอาชื่อเล่นของน้องโรส
น้องโรส
นี่เสียง
ว่าถนนนะคะ
ไม่ใช่
กุหลาบค่ะกุหลาบกุหลาบ
ไม่ก่อนโรสต้องมีชื่อก่อนโรสแน่ๆ
ก่อนโรสชื่ออะไร
น้องโรส
พ่อแม่ตั้งให้ว่าอะไร
โรสวิโรจน์ชื่อวิโรจน์ แต่เดิมชื่อวิโรจน์
ครับ
แต่พอจะไปทำบัตรประชาชนกลัวชื่อเหมือนผู้ชายเลยเปลี่ยนเป็นสุทิน
ผู้ชายกว่า
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ ทำงานอะไรยังไงครับ
อ่าตอนนี้ขายส้มตำอยู่
ใครบอกว่าเหมือนเจนเจน
ลูกค้าที่ร้าน
ลูกค้าที่ร้านลูกค้าที่
อันนี้เชื่อได้เพราะว่ากินส้มตำสติยังดีอยู่
สติยังดีอยู่แต่บางทีเจอพริกไปเยอะๆก็ไม่ไหวนะ คิดว่าจะโดนไหมวันนี้
อย่าโดนดีกว่า
อย่าโดนดีกว่าเนอะใช่เพราะว่าเดี๋ยวต้องเซ็ตผมใหม่
ใช่
นี่เสื้อผ้าเธอเองเปล่าหรือของทีมงาน
เอามาเองค่ะ
เอามาเองใช่ไหมอ้าวหมดนี่แหละ
เรื่องเพลงอะไรครับ
ต้องสู้ค่ะ
ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ จะชนะไหม
นี่ต้องขอขอบคุณที่ค่ายเพลงเล็บโซ่ด้วยนะ
โซ่
นะใช่ไหมไปโอเค
ให้ได้สามไลค์นะครับ
ต้องสู้นะ
สู้ให้ได้นะเจนเจนเชิญค่ะ น้องโรสนะครับ
เราจะได้พบกับน้องโรสหรือนายสุทินเชียง ในเพลงต้องสู้ถึงจะชนะ
เชิญ
ต้องสู้จึงจะชนะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึมทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเล บางครั้งคืนบางครั้งลอง ดวงดีดวงงำพรหมท่านลิขิตไว้ ให้ เป็น สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ
เอาล่ะมีไหมหนึ่งไลค์สองไลค์แล้ว สองไลค์แล้ว
สองไลค์เลย
อีกไลค์เดียวออกมาเลย
เหลืออีกไลค์เดียว
ถือว่าดูดีดูดี อีกไลค์เดียวได้ออกมาลองข้างนอก
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึมทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่งวันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้น บางครั้งลอง ดวงดี ดวงงาม พรหมท่านลิขิตไว้ ให้ เป็น สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
สามไลน์ครับ
ต้องสู้
ชนะจริงๆ
ต้องสู้จึงจะชนะ
โอ้ได้สี่ไลค์สุดท้าย
สุดท้ายไปถึงสี่ไลค์นะครับขาดคนเดียว
ตั๊กไม่ให้อ่ะพี่ตั๊ก
หนูจะแบบว่าจะจำเสียงพี่เจนได้เพราะว่าไปด้วยกันไปโชว์คอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยคือเสียงพี่เจนเขาจะแบบกว้างแล้วก็มีพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลูกคอเขาจะเยอะต้องสู้เขาจะเยอะต้องสู้จึงจะชนะ เขาจะเป็น
เยอะเลยนะ
เยอะมาก
เยอะเลย
อะไรเงี้ยเขาจะเยอะ
อ่ะพี่ชมพี่ชมพี่ชม
พี่ชมให้เกือบเกือบสุดท้ายอ่ะ
พยายามประมวลเก็บคะแนนมาเรื่อยๆครับ
ครับ
มาต้องสู้อันหลังสุดอ่ะคล้ายสุดละ
อ๋อ
โอเคอ่ะวันนี้ถือว่าทำได้ดีนะสี่ไลค์
ไป สี่ไลค์แปดพันบาทครับ ขอบคุณมากครับคุณโรส เอาล่ะมาถึงเงาเสียงคนที่สองครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าทับทางกับผมมากเลยอัศนี
โเอาแมนแมนมาบ้างคุณ
โชติกุล นี่แมนแมนอัศนีจิโก้
เอออย่างงี้
มันแมนกันมาเลยอ้าวไปเจอเลยครับเงาเสียงของอัศนีโชติกุล
นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยน้องน้อง น้อง น้อง อัศนีอัศนี
ไอ้น้อง
ออกมาผิดคิวแล้วเปล่า
ร้องอัศนีได้ค่ะคุณพี่
แกเนี่ยนะร้องอัศนียังไง
เนี่ยไงเอาเรื่องหาเรื่อง
คุณน้องครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงชื่ออนุพงศ์
อนุพงศ์ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเอ่อระเบิด
ระเบิด
ชื่อระเบิดแต่งตัวมาอย่างนี้เนี่ยเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
คุณจะมาร้องอัศนีใช่ไหม
นี่นี่เขียนเอาเหลืออะไรเนี่ย
เอาไปติดติดคุกมาค่ะ
ติดคุกมา
ข้อหาอะไรคะ
ข้อหาฆาตกรรมผู้ชายใส่แว่น
โชคดีไม่เคยสายตาสั้น
ไม่เคยใส่แว่นด้วย
ไม่เคยไม่เคย พวกเราสายตาดี
เฮ้ย ไอ้น้องเดี๋ยวก่อนนะถามจริงออกมาร้องอัศนีแน่
ได้ค่ะพี่
แล้วทำไมเดี๋ยว
เขามาเขาก็แต่งตัวเออ
เราเราใช่ป่ะก่อนเราใช่ป่ะ
ไม่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เราเราใส่มาทำไม
โดนบังคับแต่งมาเนี่ยแต่งมา
ใครบังคับมัน
แต่งไงก็แต่งไม่เหมือนจริงๆแล้วหนู
เฮ้ยถามจริงมีลูกมีเมียไหม มีลูกมีเมียไหม มีเด้อ มีลูกมีเมียเหรอ
พี่คิดดูกลับบ้านไปเนี่ยลูกเมียสภาพนี้จะคิดยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ก็นั่นสิแล้วคุณแต่งทำไมล่ะครับ
ลูกเมียมาไหมลูกเมียมาไหม
ไม่มา
ไม่มาลูกเคยรู้ไหมว่าเราต้องทำงานหนักอย่างนี้
ไม่เคยรู้เลย
ไม่เคยรู้เลยใช่ไหมเคยถ่ายรูปไปลูกดูพ่อสิอะไรเงี้ยชีวิตพ่อ
กว่าจะได้ตังค์
กว่าจะได้ตังค์มา
เออหนูลากลับก่อนเลย
ทำงานอะไรครับ
แล้วคุณทำงานอะไรเนี่ยทำงานทำ
เป็นเป็นนักร้องค่ะ
เป็นนักร้องแบบไหนแบบ
เป็นนักร้องแบบสไตล์วาไรตี้ได้ทั่วไป
เล่น
อ๋อ
ก๊อปปี้เป็นคนนู้นคนนี้ได้
ไอ้แต่งหญิงนี่แต่งเป็นใครเนี่ยแต่งเป็นใครเนี่ย
ตอนแรกเขาจะให้เป็นเอ่อทาทา
ทาทา
มองไปมองมามันเหมือนทาอะไรก็ไม่รู้พี่
เฮ้ยแต่ผมแต่ผมบอกคุณตามตรงนะคุณแต่งหญิงนะสวยกว่าเจนเจนเมื่อกี้อีก ถ้าเดินออกมาคู่กันนะปั๊บให้ผมเลือกผมเอาคุณนะผมเอาคุณนะ ผมเลือกคุณผมเลือกคุณ
เคยได้ยินคำนี้ไหม
อะไร
ชายได้ชายจะเป็นยอดชาย ชายใดได้ตุ๊ดจะได้เป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเลยนะ
โอ้ย ไม่ใช่ทุกคนอยากเป็นยอดมนุษย์หรอกจะบ้าเหรอ
เฮ้ยแต่ตอนเด็กๆความฝันพี่เลยนะเว้ย
อยากอะไรพี่
เป็นยอดมนุษย์เนี่ย ร้องอัศนีแน่นะเอาให้เหมือนนะตัวเองนะ
ลงด้วยพี่
ไม่ใช่ว่าแต่งตลกมาแล้วเขาจะไม่เขาจะไว้ นะ ไอ้เพลงอะไรอัศนี
คนสุดท้ายครับ
คนสุดท้ายโอเคเอาให้เหมือนนะ
สามไลน์นะครับถ้าได้น้อยกว่าสามไลน์เรียบร้อย
เอามาเข้าตู้เข้าตู้นี่ขนนกเต็มๆยังอยู่ที่นี่อยู่เลย
อะไร ร้องอัศนีแต่แต่งเป็นทาทางง
ร้องอัศนีแต่งมาขนาดนี้ อ่ะพบเลยครับ เพลงคนสุดท้ายจากนายเบิร์ตอนุพงษ์นาควาว
ไม่เคยมีใจให้ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย
ไม่ธรรมดา
จะมีใครๆมากมายคุณเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยังจากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน
เฮ้ยกดด้วยเฮ้ย
จากนี้คือเธอจากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทางชีวิตและหัวใจ
กดด้วยเฮ้ย
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยังว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง
ไอ้กด
จากวันนี้และทุกเวลา
ไม่กดละ จะจบแล้วนะ
ฉันมีแต่คำว่ารักเธอ
จากฉันคนเดิม รักไม่ เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทางชีวิตและหัวใจ
ยังไงยังไง จะจบแล้ว
ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไร
จะจบแล้ว
ฉันรักเธอ
มาคุณเบิร์ต
ไม่ทันนะกรรมการจะให้ก็แล้วแต่นะครับแต่อันนี้ถือว่าได้สองไลค์นะไม่ทันไม่ทันไม่ทันสรุปวันนี้ได้สองไลค์นะครับ
คนเรามันอย่างนี้แหละ
สี่พัน บาท
ขอบคุณครับพี่เบิร์ตครับเชิญไปอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย เออโอ้โห ดูดีระวังตกระวังตกเวทีเฮ้ย
โอเคช่วงหน้านะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเป็นดวลเพลงแล้วระหว่างนนทบุรีนะฮะกับเพชรบูรณ์
ครับ
นะช่วงนี้ไปรอยยิ้มข้างสังเวียนก่อนครับ
เชิญครับ
อย่าเพิ่งหันไปนะที่รัก ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ที่รัก
จ๋า
ที่รักทำแบบเนี้ยเขาเขินนะ
อย่าเพิ่งหันไปเด็ดขาดนะจ๊ะ
จะเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้จะได้รู้ว่าสามีคนนี้รักแม่ทูลกะโหลกมากน้อยขนาดไหน
แค่
พร้อมใช่ไหม
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวสามีจะนับหนึ่งถึงเช้า
ว้าย หนึ่งถึงสามคนแย่แล้วค่ะ
พอนับหนึ่งถึงสามแล้วกลับหลังหันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม เป็นไง
โอ้ยสุดไพรส์มากเลยอะ
นี่ <laughs> จะกลับมาที่เดิมมามามาไหม
ยังไงอะ
แค่หันหลังไปเท่านั้นเอง
เอานะเอานะ
อ้าวหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
พี่จะบอกได้ว่าตัวเองซื้อตู้เย็นใหม่มาให้เขา
นี่แหละตั้งใจซื้อมาให้ภรรยาสุดที่รักเลย
จริงไหมเนี่ยเนี่ยจริงไหมเนี่ย
จริง
อ้าวเหรอ
เอ้ยเรื่องจริง
เฮ้ยอะไรเนี่ยยังไงอะ
ตั้งใจซื้อมา
จะมาอย่างยังไงอะ
เอาเถอะจะชอบไม่ชอบเรื่องแกเถอะ
เอางี้จ้ะตัวเอง
จ้า
วันนี้เนี่ยตัวเองอยากกินอะไรเดี๋ยวเขาจะไปจ่ายตลาดเพื่อฉลองตู้เย็นอันใหม่ให้ตัวเอง
ดีมากเลยจ้าเดี๋ยวจะรออยู่ที่นี่นะ
เดี๋ยวไปก่อนนะ
จ้า
โอเค เดี๋ยวจะอย่าลืมนะ
อืม จ้า เรา ไอ้นี่พยันอะไร อ๋อใส่เจ้าของร้านเขา เอาติดมา เฮ้ย เสียงใครพูด
ช่วยด้ว
เฮ้ย
ย
เฮ้ย หนูเป็นใครจ๊ะเนี่ยโอ้โหสวยซะด้วย
เจ้าต่างหากใคร
ก็เป็นคนอยู่บ้านนี้อ่ะจ้าหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางวางมีดวางพระก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อนมานี่สิ หนูไปไหนมาเนี่ย
ข้าหนีข้าศึกมา
มาจากไหน
อโยธยา ข้าศึกตามข้ามามันหาดาบมันมา
นี่จะถามจริงเนี่ยนี่มันยุคไหน
นี่มันยุคพุทธศักราช สองพันสามร้อย
สองพันสามร้อย
และเจ้าล่ะนี่มันยุคอะไรอ่ะทุเรศจริงๆเลย
ยุคเราคือยุค กังนัมสไตล์
โหยยุคเนี้ย มันมีตั้งแต่สมัยสุโขทัยนู่นแล้ว
จังหวะม้าย่องอะเหรอ
ใช่ไง
เต้นไง
ชอยจริงๆเลย
นี่แม่หนูยุคนี้คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ้าวนี่เจ้าหลงยุคเลยเนี่ย
เราไม่หลงน่าหลง เฮ้ย
ฮู้ฮู้
เฮน่าเฮน่า
เฮน่าเฮน่า
ฮู้ฮู้
เจ้าบอกมาว่าเจ้าคือใครแล้วเจ้าเห็นคนที่ขโมยดาบศักดิ์สิทธิ์ของชาวมอตมะมาหรือเปล่า
ที่นี่ไม่มี
บอกมาว่าเจ้าอยู่เอาซ่อนไว้ที่ไหน
ไอ้บ้า
เจ้ามาเจ้าเป็นใครบอกมาเจ้าเป็นชาวอโยธยาใช่ไหม
ไม่ใช่นี่คือเมียเรา
บอกมาว่าเจ้าใช่เมียเขาไหม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นข้าก็ไม่มีอะไรจะคุยแล้ว
ถูก
ถ้าเกิดมีใครขโมยดาบศักดิ์สิทธิ์มานะเจ้าเรียกข้านะข้าขอไปก่อนละแล้วเจอกัน
ได้
ฮู้ฮู้
เฮน่าเฮน่า
ขอบใจเจ้ามากเลยนะ
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
ไอ้แก
อะไร
ไม่ไม่ทิ้งลายใช่ไหมเฮ้ยฮะ นี่ผัวคนอื่นเนี่ยไม่มีได้ไงฮะมาหาแย่งผัวชาวบ้านเนี่ย
เขาไม่ได้แย่งเดี๋ยวฟังเหตุฟังผลก่อน
ฉันไม่ฟังฉันไม่ฟังทั้งนั้น
คือเขาอยู่ในตู้เย็น
อ๋อเหรอตู้เย็นบ้านป้าแกซื้อมาแล้วแถมอยู่ในช่องฟิตสิท่า รู้จักน้อยไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
รู้จักแม่น้อยไป
ไม่ได้บอกอะไร
โอ้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของชาวมอตมะ
คนนี้อ่ะเมียเรา แต่แม่นางคนนี้ก็คือคนที่ขโมยดาบศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าไป
เจ้าขโมยดาบศักดิ์สิทธิ์จับมัน
จับจับอะไรฮะจับอะไรไป
เอามาก่อนเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน
เรื่องของผัวเมียก็ไม่ต้องมายุ่ง
ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องมันก็พูดกันด้วยธรรมดาไม่ได้มันก็ต้องไล่เวทมนต์ ว่าแล้วจะแจ้ง
ไปเลยไปเลยออกจากบ้านฉันไปเลยมาได้ยังไงฮะ
เจ้าเอาดาบของข้ามา
ดาบ ดาบดาบใครฮะ
จับมันให้ได้จับไปเลย แล้วพาไปเมืองมอตมะ พามันไป จับมันไปให้ได้
ไป
ไป พามันไป
ไม่ไป
เล่เล่เล่ซอนเล่ซอน
ชอบเพลงของใครลูกทุ่งลูกกรุง
ลูกทุ่ง
ปล่อยฝ้ายดีไหมปล่อยฝ้าย
โอ้โห เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
จริงเหรอ
พอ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 
มาโดดเดี่ยวเดียวได้ถูกเธอทำร้ายกันกระทันหัน ขอหาฟัง